อ่าครับผม วันนี้เราจะมาชำแหละ <coughs> อาการติดขัด ของสวิตช์ล็อกฝาเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ เพราะส่วนมากเราจะเจออาการบางครั้ง มันล็อกได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อ่าซักอยู่ดีๆบางครั้งมันล็อกล็อกแล้วมันไม่กลับคืนนะครับ <coughs> หลังจากที่มันไม่กลับคืน อ่าเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันจะเป็นที่ <coughs> อุปกรณ์ติดขัด หรือว่า ไอตัว <coughs> ขดลวดมันเสียนะครับ อันนี้นะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับว่าปัญหาของมันที่มันติดขัดมันมาจากไหนยังไงนะครับ ก่อนอื่นที่มันติดขัดนะครับ หลังจากที่มันติดขัดนะครับ <coughs> เราก็มาเช็คดูก่อนนะครับ เช็คดูขดลวดมันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงมันดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเอาไฟเข้านะครับสองเส้นนี้นะครับอ่าสองเส้นนี้ไม่เกี่ยว อย่างที่ผมได้อธิบายไปตอนคลิปก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เราจะไฟเข้าตรงนี้แหละครับ เพื่อที่จะรู้ว่า ขดลวดมันดีหรือเปล่าขาดไหมประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่าขดลวดตัวนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องทดสอบดูแบบที่ผมเคยทำนะครับ เราก็จะเอาไฟเข้าสองเส้นนี้แหละครับเนี่ยครับจากนั้นมาแล้วก็มาเสียบไฟนะครับ ถ้ามันล็อกได้ล็อกดีไม่มีปัญหา แสดงว่ามันติดขัดเพราะอุปกรณ์ร่วมของมันเท่านั้นเองนะครับ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันดีอยู่นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาเสียบไฟนะครับ เนี่ยครับ แสดงมันดีอยู่นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้ <coughs> ถ้ามันดีดเข้าดีดออกแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ถือว่ามันใช้ได้นะครับเนี่ยครับ ถ้าไฟเข้ามันสามารถดึงเข้าไปได้นะครับ ดึงล็อกแบบนี้ได้ หรือไม่ล็อกก็แล้วแต่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ฝามันนะครับ เพราะมันจะมีที่ล็อกอยู่ข้างล่าง ถ้าเราไม่ปิดฝามันลง <coughs> ไอตัวล็อกมันจะมันจะลอยตัวขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวตัวล็อกมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ <coughs> เบื้องต้นเราต้องมาเช็คแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้ามันถ้ามันดีนะครับ <coughs> มันก็จะทำงานได้ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ถ้ามันไม่ดีมันเสียเลย มันก็จะไม่ออกไม่แอะนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ถือว่ามันใช้ได้นะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ <coughs> เราจะไปดูว่าที่มันติดขัด ไม่ทำงานมันมาจากตัวไหนบ้างนะครับ อ่าตัวนี้เราเอามือดันได้นะครับอ่าสมมติว่ามันล็อกแบบนี้นะครับอ่าเบื้องต้นนะครับ บางครั้งไอ้ฝาที่เราปิดลงมานะครับอ่า ทำให้เดยตัวนี้ครับแลบเข้าแลบออก <coughs> เกิดฝามันคดมันเอียง มันก็ทำให้ตัวนี้ครับ ไปเบียดพอมันเบียดแล้วมันสะดุดนะครับพอมันสะดุดปุ๊บมันเกิดอาการผิดเพี้ยนไปเลยนะครับอ่าสวิตช์หน้า contact เนี่ยครับมันแตะไม่ได้เวลาของมัน มันก็เลยทำให้อ่า <coughs> สวิตช์ <coughs> ไม่ล็อกนะครับ บางครั้งก็แลบเข้าแลบออกไปเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันติดขัดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามันติดขัดไอ้ตรงปลายนี้นะครับ ปลายตัวนี้ครับ อ่าสังเกตได้ว่า ฝามันคดมันงอเราก็เอาตัวนี้ออกได้เลยครับ ถอดออกไปเลยนะครับ เหลือแต่อันนี้ไว้ก็พอนะครับเนี่ยครับ อ่าต่อมานะครับ <coughs> ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นตัวล็อกไอตัวดึงตัวนี้เลยนะครับ ดึงตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ มันจะดึงไอตัวนี้เข้าไปดีด เข้าไปดีดทำให้สวิตช์ตัวนี้ครับทำงานนะครับ อ่า ทีนี้เราต้องไปดูว่า มันหักหรือเปล่านะครับเนี่ยครับบางครั้งมันมีสองเดือยนะครับ ของอ่าสองแง่งตัวนี้ครับมันหักไปอันนึงหรือว่ามันละมันหลวมนะครับ เนี่ยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หรือว่าไอ้ตัวนี้มันมันคดมันงอ มันเลยทำให้หลวมไปหลวมมาทำให้ ไอ้ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ครับ อ่า มันดีดไปดีดมาไม่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ อ่าติดขัดได้เหมือนกัน อันนี้ก็คืออุปกรณ์ร่วมของมันที่เราจะไปเช็คนะครับอ่ามันเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ จากนั้นมา ถ้ามันล็อกแล้วนะครับ ถ้ามันล็อกนะครับ <coughs> อ่า สมมุติว่ามันล็อกนะครับ อ่า มันจะล็อกแล้วนะครับ อันนี้ดันไปเท่ากับมันล็อกเลยนะครับ อ่า อ่า <coughs> แบบนี้มันล็อกนะครับ เนี่ยครับ อ่า มันล็อกขาสวิตช์ไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ มันล็อกขาสวิตช์ไว้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เดยมันจะโผล่มาตรงนี้ถ้าขาของมันเนี่ยครับ เราตั้งถังเครื่องซักผ้าเอียงนะครับ อ่า ขาด้านล่างนี่นะครับ เนี่ยครับ พอเราเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า ไอตัวนี้นะครับ มันจะไปกดทับไอตัวนั้นนะครับทำให้ตัวนั้นนะครับ ไอด้านในเดยตัวนั้นมันไปงัด งัดหน้า contact ไม่สัมผัสเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า เห็นชัดไหมครับ เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าถังมาแตะถูกขาสวิตช์ตัวด้านล่างนี่นะครับ หรือเราตั้งถังเอียง อ่า เป็นประจำอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ หน้า contact ไม่สัมผัส เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า มันก็เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับทำให้สวิตช์ตัวนี้ครับติดขัดได้นะครับ เพราะว่าระบบฮิตาชิมันจะทำงานเป็นเวลา เพราะฉะนั้นเราจะมารีบร้อน <coughs> อ่า ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาของมันอยู่ สมมติว่ามันดีดแบบนี้ปุ๊บ มัน error เลยครับ เราต้องมากดมาเริ่มมันทำมันใหม่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่า อาการแบบนี้ไม่ยาก เราตั้งถังให้ตรงๆ ไม่ให้ถังด้านในมาแตะถูกขาสวิตช์ตัวนี้ก็โอเคได้นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิด จากการติดขัด เพราะว่าเราได้เช็คดูแล้วนะครับ อ่า ไอไอตัวขดลวดของมันเนี่ยครับ ดีอยู่ครับ เวลาไฟเข้าปุ๊บมันก็ยัง อ่าทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฝาล็อกของมันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อกไว้ตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะล็อกไว้ตรงนี้ครับ อ่า ทีนี้ <coughs> พอมีคำสั่งมาสองแจ็คตัวนี้นะครับ จากบอร์ดมาตามเวลาของมัน มันก็จะปลดล็อกตัวนี้ดีดออกกลับคืนนะครับ ดีดกลับคืนก็อยู่ประมาณนี้ อ่า เนี่ยครับ อ่า สวิตช์สองตัวเนี่ย <coughs> จะทำงาน ต่อเมื่อมีคำสั่งผ่านเข้ามาหามัน มาทำงานร่วมกับไอ้ตัวนี้แหละครับ มันเลยทำงานได้นะครับ อ่า แลบเข้าแลบออกแบบนี้ นี่ล็อกนะครับ ทีนี้มันก็จะปลดล็อกมาแบบนี้ได้ เนี่ยครับ ได้จังหวะของมันเลย อ่า ต่อมาไอ้ตัวนี้นะครับ ที่มันไม่ทำงานนะครับ อ่าพี่น้องสังเกตนะครับเนี่ยครับไอตัวนี้นะครับ มันเข้ายังไงมันก็เข้าไม่ได้เนื่องจากมันคดมันงอมันเอียงครับมันไม่มันไม่ไปไม่ไปอยู่ในตรงนี้ครับปกติไอตรงขาวๆนะครับเนี่ยครับมันจะไปอยู่ด้านหลังนี่ครับเวลามันดึงเข้าไปปุ๊บมันจะไปงัดไอตัวนี้นะครับเนี่ยครับให้หน้าหน้าคอนแทคสัมผัสนะครับ ทีนี้ถ้าไอตัวนี้คดงอไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับ มันจะลอยอยู่ข้างนอกนะครับ มันจะลอยอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะไม่เข้าไปข้างในนะครับไอตัวเนี้ยครับ <coughs> บางครั้งมันจะลอยอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ มันจะลอยอยู่ข้างนอกมันจะไม่ไม่ไม่สัมผัสนะครับมันจะทำให้อ่ามันอยู่ข้างบนเลยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่ามันเงียเอียงขึ้นมาสูง แทนที่มันจะไปงัดไอ ตัวขาสวิตช์ทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสอันนี้มันลอยอยู่ข้างบนเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันลอยอยู่ข้างบนอ่าปกติมันจะต้องอยู่ข้างในเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าปกติไอ้ตัวนี้นะครับมันต้องอยู่อยู่ข้างในของอ่าของขาสวิตช์ตัวนี้นะครับเวลามันมันดึงเข้าไปนะครับมันจะดันอ่าหน้าคอนแทคสัมผัสกันเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ถ้าไอ้ตัวนี้คดงอเอียงมันก็เลยทำให้หน้าคอนแทคไม่สัมผัสมันก็แลบเข้าแลบออกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตรงนั้นได้เหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้ปัญหาของมันทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นปัญหามาจากกลไกของมันนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูแก้ไขว่าอ่ามันคดมันงอตรงไหนมันเอียงยังไงแล้วก็ดัดแปลงแต่งเติมให้มันเข้าไปอยู่ในสภาพเดิมมันก็โอเคเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย <coughs> มันดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเนี่ยครับ หลายร้อยนะเนี่ยครับผมเคยไปซื้อมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แพงมากถ้าเราดัดแปลงได้แล้วก็จะโอเคสำคัญเราเราต้องรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันดีนะครับ เอาละครับปัญหาต่อมานะครับ ปัญหาของมันต่อมาแล้วครับ อ่าตัวนี้ก็ปัญหาของมันต่อมาแล้วนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวนี้ปัญหาแล้วนะครับมันมันอาจจะไม่ไม่ไม่สัมผัสกันดีมันลอยอยู่ข้างบนมันไม่ไปลงไปข้างล่างเลยทำให้หน้าคอนแทคตัวนี้ไม่สัมผัสกันดีนะครับ ต่อมาอยู่ด้านในนี่อีกนะครับอ้าวไปดูด้านใน อ้าวด้านในของมันนะครับ เนี่ยครับ อ่าด้านในมันจะมีเดยอยู่มีแกนอยู่ตรงนี้ครับอ่าแลบเข้าแลบออกตรงนี้ครับอ่าหน้าที่ทำงานเหมือนโซลินอยด์เลยครับนะครับ <coughs> และจะมีสปริงอยู่อ่ารัดตรงนี้เพื่อที่จะให้มันดีดเข้าดีดออกนี่นะครับเนี่ยครับ ล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ <coughs> แล้วก็ยกตัวนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับ งัดออกมานะครับงัดออกมาก่อน อ่าสปริงตัวนี้เราเราใส่ที่หลังก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ครับ เนี่ยครับสปริงตัวนี้เราใส่ที่หลังก็ได้นะครับตัวนี้เพราะมัน ตัวดึงนี้เท่านั้นเอง อ่าจากนั้นมาแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับอ่ามันสกปรกหรือเปล่าบางครั้งนะครับ ตัวนี้ครับ <coughs> มันสกปรกหรือเปล่านะครับแล้วก็มาทำความสะอาดนะครับ อ่าทำความสะอาดให้มันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอ่าลื่นไหลดีบางทีมันชื้นนะครับตัวนี้ครับ อ่าและปัญหาต่อมานะครับ ไอตัวล็อกของมันอยู่ข้างด้านล่างนี่นะครับนี่ครับนี่นะครับตัวล็อกของมัน อ่าล็อกของมันนะครับที่จะสัมผัสกับไอตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับข้างล่างนี่ครับ มันจะมีเดยเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมีสปริงนะครับเนี่ยครับ นะครับ อ่าเนี่ยครับคอยมาดันกับไอตัวนี้นะครับ เนี่ยครับมาล็อกกับไอตัวนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะถอดนะครับ เราต้องถอดเราต้องดูไอ้ตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตัวนี้ครับ อย่าให้อย่าถ้าเราใส่กลับด้านมันไม่ไม่ทำงานเลยนะครับมันล็อกในตัวมันเลยเราจะต้องดูไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยครับ ว่าร่องของมันอยู่แบบไหนยังไงเราก็ต้องเอากลับเข้าตามเดิมบางครั้งตรงนี้มันไม่มีจระบีครับตรงเนี้ย มันไม่มีจระบีมันแห้ง อ่าทำให้ตัวเมื่อกี้ครับอ่าลื่นไปลื่นมาไม่ไม่ไม่ปกตินะครับเนี่ยครับเราต้องเอาใส่ให้มันตรงร่องของมัน ก่อนที่จะออกต้องดูตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ เพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นร่องอยู่ตรงนั้นมันจะเลื่อนไปไหลมา <coughs> มาล็อกกับไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าถ้าไอ้ตัวนี้แห้งจระบีไม่มีจระบีติดมันมันก็จะฝืดเคืองไปได้นะครับอ่าทำให้เกิดการทำงานลำบากได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูไอ้ตัวนี้ให้ดีนะครับใส่ผิดด้านกลับด้าน หมดสิทธิ์เลยนะครับไม่ทำงาน <coughs> หลังจากที่เรา ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับเข้าตามเดิมนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ แต่ต้องระมัดระวังอย่าให้ไอ้ตัวเดยนี่หายนะครับไม่งั้นมันไม่ล็อกเลยนะครับ มันไม่ล็อกมันจะดิดเข้าดิดออกทั้งวันเลยนะครับอาจากนั้นมาแล้วก็เอาเข้าตามปกตินี่นะครับนะครับให้มันตรงร่องมันดีๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ตรงร่องมันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับตัวนี้ครับ <coughs> จากนั้นมาแล้วก็เอาสปริงตัวนี้นะครับเนี่ยครับ หันกลับมามาล็อกเข้ากับหัวไอ้ตัวนี้เลยครับมันจะมีหัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับไว้คล้องสปริงนะครับตรงปลายนะครับมันจะมีเดยตัวนี้ไว้คล้องกับหัวสปริงเพื่อสปริงตัวนั้นดึงเข้าดึงออกนะครับแล้วก็พอกระแสไฟวิ่งมาปุ๊บมันก็จะดึงเข้ามานะครับแล้วล็อกไว้ อ่าพอจังหวะนั้นได้เวลาไอ้ตัวนี้สั่งงานมาอ่าเพื่อที่จะปลดล็อก ก็ทำให้ไอ้สปริงตัวนี้ครับดึงตัวนี้กลับนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้อาการที่มันติดขัด เกี่ยวกับ อ่าสวิตช์ล็อกฝาฮิตาชิแบบนี้นะครับ อ่าทุกรุ่นก็เหมือนกันนั่นแหละครับที่ที่มันติดขัดได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องมาเช็คดูไอ้นี้ก่อนนะครับถ้าไอ้ตัวนี้มันดีนะครับอ่ามันดีดได้ตามปกติของมันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเข้าไปพิสูจน์ไปหาร่องรอยหรือหลักฐานว่า มันมาจากตัวนี้ละอย่างที่ผมพาเข้าไปดูนะครับซึ่งปกติมันก็เยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราไม่เคยแกะเคยงัดแกะออกมาแล้วปุ๊บมันมันคงจะเหลือกองอยู่นี่อ้าวอันนั้นไม่รู้เอาไปใส่ไหนมันเป็นไปได้อยู่นะครับอาการแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมแกะออกมาเป็นกองผมเอาไปใส่สองสามชิ้นอ้าวหาที่ใส่ไม่เจอแล้วนะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็ หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ว่าอ่าสวิตช์ล็อกฝาติดขัดเดี๋ยวล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างนะครับลองไปทำกันดูนะครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ